เอาก้าวสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮาอยู่นะกร kaisaon แขวง Savannakhet บ้าน Phonexay เนาะ ซึ่งมื้อนี้แม่นเฮาสิมาต่อโซ่เนาะ นี่ต่อโซ่เนาะ โซ่นี่น่ะเฮาซื้อ แต่ดนเลยเนาะโอ้ตั้งแต่สิเข้าปีหนึ่ง2ปีเลยเนาะ เฮามาตัดน่ะ โซ่อันนี้น่ะเขาเอิ้นว่าโซ่บาเลื่อย18นิ้วเนาะ เป็นโซ่ 3/8 เนาะของ Stihl เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นของแท้หรือของปลอมนะเพราะว่ามันก๊อปกันหลายมันบ่ฮู้ว่าร้านที่ซื้อว่าเป็นร้านของแท้เนาะแต่เดี๋ยวนี้น่ะเห็นแล้วว่าร้านใดของแท้เนาะ ไอ้โซ่อันนี้น่ะเป็นโซ่ตัดเนาะเขาเอิ้นเนาะ มันสิมีเดือยนี่เนาะพี่น้องนี่ เดือยโซ่อันนี้แต่เขาเจียออกแล้ว ในเขาเอิ้นว่า อยู่ลาวเฮานี่น่ะเขาเจ้าอันจะอันนิยมในการแต่งแขวเลื่อยนี่ให้มันซื่อเนาะบ่ให้มันเฉลียง ให้มันซื่อๆโดดซื่อสิให้มันเป็นทางตัดแบบซี้เนาะ บ่ให้มันเฉียงคันเฉียงจังซี่เนี่ยมันสิกินโพดเขาว่า ไล่ซื่อจังซี่แล้วมันสิกินแล้วมันสิกินเรียบกินงามเนาะคันแบบซื่อสิมันสิบ่กินคักขอแต่ตัดแต่เดือยนี่ออกเนาะเขาเว้า บ่เป็นหยังเขาสิมาตัดแต่งโซ่นี่ คือโซ่ตัวนี้ก็ขาดแล้วนี่เนาะ นี่ หักแล้วนี่เนาะนี่ เห็นบ่กระดองกระดองอยู่นี่ มันหักแล้วเนาะนี่มันแตกนี่ เราก็สิมา เจียออกเนาะเจียออกแล้วก็ ตอกออกเนาะ เอามาเบิ่งนำกันเนาะเฮ็ดแนวใด เฮาก็บ่เคยเฮ็ดปานใดดอกเฮามาต่อ ตั้งแต่มีเลื่อยอันนี้ก็ต่อโซ่เลื่อยนี่ก็ประมาณ 4-5 เทื่อนี่แหละ มันขาดดุอหลีเนาะเลื่อยเฮานี่นะ ใช้มัดตัว เจียออกแล้วก็บิดบิดออกเนาะนี่ แล้ว อาจารย์เราจะมาโตแล้วบัดนี้เนาะ สำหรับการโตมันมีโคโตมันเนาะนี่เนาะเราไปซื้อเอา นี่ ซื้อเอาอันหนึ่งคู่อันนี้นะ10,000 กีบเนาะ เงินไทยประมาณ20 บาทเนาะพี่น้อง และโตโตเนี่ยมันมีอันรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบซี่นี่นะ ให้เอาไปทางหน้าเนาะเบิ่งหมู่มันมีหมู่มันอยู่ แล้วเราก็ต่อ โอเคนะพี่น้องนี่ก็แล้วเนาะทำนี่ นี่เนาะ ไปรวมๆกันประมาณนี้เนาะมันก็มีหลายบอร์ดนะบอร์ดเฮาโตนี่ กูอยากให้ชิเว้าเนาะ <laughs> นี่โตนี่ก็ เที่ยวตั้งแต่ขาดมันอยากได้เส้นใหม่เลยเนาะพี่น้อง ได้เงินบัตรนี่ก็สิจัดโลดเนาะ ไปถ่ายรูปเมื่อวานได้เท่าไดได้300,000 กีบก็ เกลี้ยงเนาะ <laughs> เอาให้หมู่แน่แล้วก็ให้เฮาแน่เนาะ โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปกันต่อไปของเฮาเนาะ ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายนะพบกัน EP หน้าเนาะขอบใจที่รับชมรับฟัง